โต๊ะเนี้ยสำหรับคนสวย เธอนั่งผิดโต๊ะหรือเปล่า
ไหมเล็ก ไม่เจอกันตั้งนานสวยขึ้นนะเนี่ย เธอนั่งก่อนสิ
ขอโทษทีนะที่ทำให้รอนานอ่ะพอดีรถสปอร์ตรุ่นใหม่ที่ฉันสั่งเพิ่งมาส่งอ่ะเลยมาช้า
ผู้การ ฉันว่าชุดแกวันเนี้ยดูไม่แพงแล้วอะ
เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ ฉันว่าปีนี้เราก็คงสู้มีหยกไม่ได้แล้วแหละเมเล็ก วันนี้มีหยกคงไม่ดูถูกเราแล้วแหละ เสื้อผ้าพวกนี้เราก็สั่งตัดจากร้านที่มีชื่อ กระเป๋าก็ใบละ20,000แต่งตัวมาราคาขนาดนี้ แต่ปีนี้มีหยกเจอเรื่องแบบนั้นมา คงเลิกดูถูกเราแล้วมั้ง
สวยอะไรขนาดนี้เนี่ย คนอะไรอะดูดีดูแพงไปทุกส่วนเลย นัดเจอกันทุกปีไอ้มีหยกมันก็มาเหนือกว่าตลอด แต่ปีเนี้ยมันต้องยอมให้ฉัน เพราะฉันสวยเลิศที่สุด โต๊ะเนี้ยสำหรับคนสวย เธอนั่งผิดโต๊ะหรือเปล่า
ไหมเล็ก ไม่เจอกันตั้งนานสวยขึ้นนะเนี่ย เธอนั่งก่อนสิ
แหมผู้การ แกนี่ก็สวยขึ้นตั้งเยอะเลยนะเนี่ย ชุดก็สวย แต่งหน้ามาก็สวย นี่ แกกลัวว่ามีหยกเนี่ยจะดูถูกแกอีกงั้นเหรอ <laughs> ดูสิ สไตล์การแต่งหน้าของแกแบบเนี้ยดูแพงมากเลยอะผู้การ
แหม แกก็เหมือนกันเลยไหมเล็ก ชุดเนี่ยคอลเลกชันใหม่เลยใช่ไหม ฉันว่าชุดเนี้ยแพงกว่าชุดฉันอีกละมั้ง
<laughs> แล้วนี่มีหยกยังไม่มาอีกเหรอ แกช่วยโทรตามหน่อยสิ ให้คนสวยแบบฉันมานั่งรอแบบเนี้ยเสียมารยาทจริงๆเลยอะ
อืมได้สิ
ขอโทษทีนะที่ทำให้รอนานอ่ะพอดีรถสปอร์ตรุ่นใหม่ที่ฉันสั่งเพิ่งมาส่งอ่ะเลยมาช้า
ผู้การ ฉันว่าชุดแกวันเนี้ยดูไม่แพงแล้วอะ ชุดของมีหยกวันนี้ดูแพงสุดแล้วอะ
เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ ฉันว่าปีนี้เราก็คงสู้มีหยกไม่ได้แล้วแหละเมเล็ก
เป็นไงบ้างพวกแก วันเนี้ยชุดฉันดูสวยดูแพงไหม
ก็งั้นๆน่ะไม่เห็นจะดูแพงตรงไหนเลย ก็แค่ทองปลอมที่เอามาแต่งแค่นั้นแหละมั้ง
ที่รักคะคุณช่วยบอกเพื่อนของมีหยกทีสิว่าชุดของมีหยกเนี่ยทำมาจากอะไรราคาเท่าไหร่เพราะเพื่อนของมีหยกอ่ะเขาไม่ได้มีฐานะเท่าเราเขาไม่รู้หรอกค่ะ
นี่ชุดที่มียกไซส์นี่ก็ ทำมาจากทองคำแท้ 99% นะจ๊ะ ก็คือ และก็สั่งทำพิเศษทั้งชุดเลย ราคาก็อยู่ที่ 500,000 บาท
500,000 บาทเลยเหรอ
ฉันมีเพื่อนขี้อวดตั้งสองคนน่ะจะให้ฉันแต่งตัวมาธรรมดาได้ยังไงล่ะ อ๋อฉันลืมแนะนำนี่คุณแม็กซ์สามีของฉันเองเขาเป็นคนต่างประเทศน่ะเลยพูดไทยไม่ค่อยชัดเราเจอกันตอนไปเที่ยวยุโรปอ่ะ
อ๋อ ถึงว่าทำไมถึงพูดไม่ค่อยชัด ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณแม็ก
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับผม
อ่ะฉันว่าเราสั่งอาหารทานกันดีกว่าเนาะ
ก็ได้ น้องคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
น้องคะช่วยเอาเมนูที่แพงที่สุดของร้านมาให้หน่อยค่ะพวกไวน์แพงๆอาหารแพงๆอะไรที่แพงเนี่ยเอามาเสิร์ฟให้หมดเลยอ๋อไม่เอาของถูกนะจ๊ะ
เออมีหยก ฉันว่ามันจะมากเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวก็กินกันไม่หมดหรอก
ฉันว่าสั่งมันแค่พอทานพอนะมีหยกเพราะว่าเรามากันแค่สี่คนเองอะ
พวกแกกลัวไม่มีปัญญาจ่ายใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเป็นคนเลี้ยงเองพวกแกมีหน้าที่กินก็กินอย่างเดียวเถอะไม่ต้องพูดมาก <laughs> ฉันรู้ว่าพวกแกเนี่ยคงไม่ได้กินอาหารดีๆแบบนี้บ่อยๆ
ได้ ถ้างั้นเนี่ย ฉันไม่เกรงใจแล้วนะ แล้วแกเนี่ย ก็จ่ายให้ไหวด้วยล่ะ น้องคะ พี่ขอเมนูที่มีอาหารทะเลทุกเมนูเลยค่ะ
เอ่อมีหยก แฟนแกต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวฉันสั่งพนักงานให้
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกแฟนฉันแค่อยากจะบอกพวกแกว่ากินได้เต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจให้มันสมกับฐานะฉันกับแฟนที่มาเลี้ยงยาจกแบบพวกแกอะ เป็นไงอาหารอร่อยไหมอ่ะแต่ฉันว่าท่าทางน่าจะอร่อยมากเลยนะกินเหมือนคนไม่เคยกินเชีย
ก็เคยกินอยู่นะ แต่ก็ไม่บ่อยอ่ะ พอดีที่บ้านเนี่ยสอนให้อย่าใช้เงินไปเรื่อยแบบคนโง่อะ เวลาจะกินอะไรจะซื้ออะไร ก็ต้องใช้สมอง เนาะผู้กัน
เออนี่ผู้การบ้านแกที่บ้านนอกอ่ะแม่แกยังขายของอยู่หรือเปล่าพอดีฉันอยากได้ที่ตรงนั้นมาสร้างโรงงานไวๆอ่ะแม่แกเลิกเปิดร้านขายของเก่าๆแล้วหรือยังอ่ะ
อ๋อ แม่ฉันไม่ได้ขายของนานแล้วแหละมีอยู่พอดีว่าฉันพาแม่มาอยู่ที่กรุงเทพด้วยอ่ะตอนนี้ฉันก็เลยประกาศขายที่ตรงนั้นอยู่ถ้าเกิดว่าแกสนใจเนี่ยเดี๋ยวฉันลดราคาให้นะ
ดีเลยฉันอยากซื้อมาสร้างโรงงานไวๆพอดีเลยอ่ะว่าแต่ราคาเท่าไหร่หรอ
อืมตอนนี้ฉันขายอยู่ที่10 ล้านบาทอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าแกจะเอาเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันลดราคาให้นะฉันจะลดให้แก500,000ก็จะเหลือที่9.5 ล้านบาทอ่ะแกโอเคไหม
โหที่ตรงนั้น10 ล้านเลยเหรอ
อืมเพราะว่าตอนนี้ความเจริญมันเข้าถึงอะมีอยู่มันก็เลยกลายเป็นทางผ่านของแหล่งท่องเที่ยวอะราคาที่มันก็เลยสูงนี่ฉันขายถูกแล้วนะถ้าเกิดว่าแกสนใจจะเอาเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันให้ที่บ้านส่งโฉนดมาให้
เงินแค่10 ล้าน มีหยกคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนี่ใส่เสื้อผ้ามาเนี่ย ยังชุดละตั้ง500,000เลยแค่10 ล้านเนี่ย นิดเดียวเอง
เออ คือว่า
อ่ะเดี๋ยวฉันให้แฟนฉันเนี่ยเขียนเช็คให้แกพรุ่งนี้เลยนะ แค่10 ล้านเองเศษเงินของแฟนฉันน่ะกระจอกมากเลย ไว้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวฉันโทรหาละกันนะงั้นเรามาทานข้าวกันต่อดีกว่า
<sighs> เสียดายจัง นึกว่าจะได้เห็นเงินสด10 ล้านเป็นบุญตาซะอีก
ทั้งหมด19,820 บาทครับ
ค่าอาหารกับ20,000เลยอะ งั้นเดี๋ยวเราช่วยๆกันจ่ายก็ได้เนาะ หรือว่าหารกันก็ได้อะแกจะได้ไม่ต้องจ่ายคนเดียว20,000
ผู้กัน มีหยกเขาอุตส่าห์มีน้ำใจจะจ่าย นี่แกอย่าทำให้มีหยกเสียน้ำใจสิ เงินแค่20,000เนี่ย เป็นแค่เศษเงินของมีหยกเองอะ ยังไงก็ให้มีหยกจ่ายไปเถอะเราอะมันคนยาจกอย่าไปทำตัวมีเงินเลย
เออใช่แค่20,000 บาทเองปกติอะนะฉันกินข้าวมื้อหนึ่งก็ต้อง3-4 หมื่นแล้วอะไม่เป็นไรนะแค่เศษเงินฉันเองเดี๋ยวฉันจ่ายเอง แค่เศษเงิน20,000เองอะนี่ฉันคิดว่าจะสัก5-6 หมื่นนะเนี่ยวันหลังอะขอร้านที่แบบแพงกว่านี้หรูๆกว่านี้หน่อยได้ปะฉันอยากใช้เงินอะ
อืม ได้สิ ถ้างั้นทีหลังเนี่ยฉันจะจองร้านหรูๆกว่านี้นะ
ตังทอน80 บาทครับ
แม็กคุณทำอะไรของคุณอะแค่เงิน80 บาทเองเอาให้เด็กเสิร์ฟไปสิ
แต่ว่ามันตั้ง80 บาทเลยนะมียก
เงินแค่80 บาทเองเรารวยขนาดนี้เราจะเอาไปทำอะไรล่ะหืม
แต่
ก็บอกว่าให้เอาให้เด็กเสิร์ฟไปไง ไม่มีอะไรหรอกคือแม็กเขาเป็นคนประหยัดน่ะบางทีก็เป็นแบบนี้แหละเราไปกันเถอะ
ไว้เจอกันใหม่นะมีหยก ถ้าเกิดว่าแกมีอะไรให้ฉันช่วยอ่ะ แกบอกฉันเลยนะ ฉันยินดีช่วย
พวกกัน คนแบบมีหยกอ่ะจะมีอะไรให้พวกเราช่วย นี่ มีแต่พวกเรามากกว่าที่จะไปพึ่งมีหยกคนรวยระดับนั้นคงไม่มาพึ่งเราหรอก
ใช่ ฉันไม่ขอความช่วยเหลือจากพวกเธอหรอก งั้นพวกเธอก็กลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวฉันมีดินเนอร์กับหุ้นส่วนต่อ
ไว้เจอกันนะครับ มีหยก คุณบ้าไปแล้วหรือไง เงิน20,000ก้อนนั้นน่ะมันเป็นก้อนสุดท้ายของเราแล้วนะ แล้วคุณเอาเงินไปจ่ายค่าอาหารเลี้ยงเพื่อนแบบนั้นน่ะจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าชุดล่ะ
นี่ถ้าฉันไม่เลี้ยงอ่ะเพื่อนก็รู้สิว่าฉันจนอ่ะเอางี้ไหมไหนๆเราก็ไม่มีเงินจ่ายค่าชุดอยู่แล้วอ่ะงั้นเราเอาชุดเนี้ยไปขายแล้วเอาเงินไปตั้งหลักก่อน ไปกันเถอะ
ถอดชุดทองแล้วก็สูทผมคืนมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็จ่ายค่าเช่าชุดมาด้วย
ผมไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าชุดแล้วแหละ เมียผมเพิ่งเอาเงินไปจ่ายค่าอาหารเลี้ยงเพื่อนหมดแล้ว
คือเดี๋ยวฉันค่อยหามาจ่ายได้ไหมอ่ะคือตอนนี้ฉันไม่มีเงินแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ถ้าไม่มีเนี่ย ก็ไปถอดชุดคืนมา ไปกับผม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าทำอะไรเพื่อนฉันนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นอ่ะฉันจะแจ้งตำรวจ
แจ้งเลย ผมก็จะแจ้งตำรวจเหมือนกัน ที่เพื่อนคุณเนี่ย เช่าชุดผมไป แล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงิน
เช่าชุดมา
เพื่อนฉันเช่าชุดคุณเท่าไหร่คะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง
ไม่เป็นไรพวกกัน เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
นี่พอได้แล้วมีหยก เลิกมโนว่าตัวเองรวยได้แล้ว ทุกวันนี้เราสองคนแทบจะกินข้าวกับน้ำปลากันอยู่แล้วเนี่ย ยอมรับไปเถอะว่าตัวเองไม่มีเงินเหลืออยู่แล้ว ฉันทนกับผู้หญิงแบบแกไม่ได้แล้ว แทนที่จะเอาเวลามาคิดสร้างเนื้อสร้างตัว แต่เอาเวลามาคิดว่าจะอวดรวยแบบไหนดี ฉันเบื่อแล้ว ที่จะต้องมาแสดงละครเป็นคนรวยแบบเนี้ย เราเลิกกันเถอะ
มีหยก จริงๆแล้ว ฉันกับเหมยเล็กอะรู้มาตั้งนานแล้วนะ ว่าที่บริษัทของครอบครัวเธอล้มละลายอะ และที่ฉันกับเหมยเล็กมาวันเนี้ย ฉันไม่ได้จะมาซ้ำเติมหรือว่าทับถมอะไรเธอเลยนะ แต่ฉันมาเพื่ออยากจะช่วยเธอในฐานะเพื่อน
นี่พวกกันเธอรู้เหรอ
ก็ที่ฉันพูดยั่วโมโหแกวันเนี้ยเพราะฉันอยากจะให้แกเนี่ยพูดความจริงออกมา แกเลิกแสดงว่าแกเป็นคนรวยได้แล้ว ฉันเป็นเพื่อนแกมาตั้งนานนะมีหยก ฉันไม่มีทางที่จะซ้ำเติมแกหรอก แกเข้าใจไหม
คุณคะ ค่าชุดทั้งหมดของเพื่อนฉันเท่าไหร่คะ
ชุดเนี้ย50,000ผมเอาราคานี้ก็พอ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ แหม คุณมีหยกเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะครับ ที่มีเพื่อนดีๆอย่างพวกคุณสองคน ผมจะบอกอะไรให้นะครับ คนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก มีเงินมากมายเนี่ย ก็ยังซื้อมิตรภาพดีๆอย่างพวกคุณสองคนไม่ได้เลย รักษาไว้ดีๆนะครับ มิตรภาพที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ บริษัทฉันล้มละลาย ทุนฉันก็ไม่มี แฟนก็มาทิ้งพ่อแม่ฉันก็ป่วยอ่ะ ฉันรับความล้มเหลวนี้ไม่ได้ ฉันรับความจนไม่ได้อ่ะ
มีหยก แกยังมีพวกฉันอยู่นะ ต่อให้แกจะลำบากกว่านี้ แต่แกก็ยังมีพวกฉันอยู่ ถึงแม้ว่าแกจะเคยดูถูกพวกฉันน่ะ ยังไงแกก็ยังเป็นเพื่อนฉัน ฉันไม่มีวันที่จะซ้ำเติมหรือว่าดูถูกแกหรอกนะ แกเลิกเป็นคนรวยได้แล้วมีหยก
นี่ แกล้มอ่ะ ก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้นี่มิโยก เดี๋ยวฉันเนี่ยจะพาแกไปหางานทำเอง งานที่ไม่ต้องแต่งตัวเว่อร์ๆอะไรแบบเนี้ย แล้วฉันกับผู้กันเนี่ยจะอยู่ข้างๆแกเอง เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะ เรื่องเงินน่ะมันไม่สำคัญหรอกมิโยก ไปเรากลับบ้านไปด้วยกัน
ขอบคุณนะ